ชีวิตนี้ยินดีจะพลีลงไปมันเพื่อเธอเชื่อสัก
สนับสนุนโดย ใหม่ แปรงสีฟันซิสเต m มาซูเปอร์ธิน
ที่ผมขอให้มาประชุมในวันนี้ก็เพราะ กองปราบปรามกองบัญชาการสอบสวนกลาง ได้ข่าวคืบหน้าของขบวนการไทเกอร์ เรียนเชิญผู้กำกับครับ
เราได้รับการยืนยันจากตำรวจสากลแล้วว่าขบวนการค้ายาเสพติดไทเกอร์เข้ามาสร้างเครือข่ายในเมืองไทยอย่างเต็มรูปแบบ และหัวหน้าใหญ่ที่เมืองไทยคือนายเทียนชัยเฮอร์กิน เขาอยู่ที่เม็กซิโกมาหลายปี เพิ่งกลับมาเมืองไทยเมื่อต้นปีเพื่อมารับตำแหน่งใหญ่ที่ประเทศไทยครับ
ยาเสพติดในปีนี้ถึงได้เพิ่มจำนวนขึ้นมาก
อีกคนในรูปก็คือเสี่ยสง เคยทำธุรกิจประเภทบันเทิงมาก่อน ผันตัวมาเป็นผู้รับเหมา นายหน้าขายของ ทำให้เขามีเส้นสายรู้จักคนใหญ่คนโตหลายวงการ
คดีพยาบาลที่ตายนี่เกี่ยวข้องกับองค์กรไทเกอร์ด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
และข้อมูลสำคัญอีกเรื่องหนึ่ง สายเราได้รายงานมาว่ามีการเคลื่อนไหวแปลกๆที่เชียงราย
ตรงกับการข่าวของเราครับ ขบวนการพวกนี้ จะเลือกหาหมู่บ้านที่ยากจน แล้วทำดีเข้าไปช่วย ให้งาน ให้เงิน แล้วก็มอมเมายาเสพติดครับ
ก็จะได้เป็นพวกมันหมดทั้งหมู่บ้าน โหดร้ายจริงๆ
พวกมันคงตามหาผู้พันนาวินแต่ตอนนี้มันต้องการผลิตยามากกว่าแถวนั้นเนี่ยเหมาะมากที่จะทำ
ผมเสนอให้ทีมวันชนะกับทีมนาวินรีบเอาไปสำรวจหาข่าวโดยเร็ว ก่อนที่พวกมันจะผลิตยาเสพติด ลำเลียงออกนอกประเทศครับ
อนุมัติ ผมจะรีบนำเรียนผบ.ทั้งสองฝ่ายโดยเร็ว
ถ้าเรามีข้อมูลของพวกมันมากกว่านี้ เราก็จะเล่นงานพวกมันได้ง่ายขึ้น ฉันอยากได้ข้อมูลของพวกมันมากกว่านี้ ทางฝั่งของแก พอจะมีข้อมูลของพวกมันเพิ่มเติมบ้างไหม
เริ่มจากเอเย่นค้ายารายเล็ก ฉันมีสายข่าวแฝงอยู่กับพวกนี้หลายคน แต่ตอนนี้ แกต้องระวังตัวให้มาก
ไม่ต้องห่วงหรอก ช่วงนี้ฉันอยู่สัตหีบตลอด
ดีแล้ว ไอ้พวกนี้ถ้าสืบเจอแก หรือครอบครัวแก มันเล่นงานแน่ๆ เดี๋ยวฉันให้สายตรวจแวะไปบ้านแกบ่อยๆ
ขอบใจมากวันชนะ
ไม่มีข้อมูลอะไรเลย
มันต้องมีสักวิธีสิวะ ที่มันจะกู้ข้อมูลในแฟลชไดรฟ์นี้ได้ ตอนที่พวกมันกำลังดาวน์โหลดข้อมูลอะไรบางอย่างเนี่ยดูพวกมันรีบร้อนมาก เพราะฉะนั้น มันจะต้องสำคัญมาก
และถ้ามีข้อมูลสำคัญอยู่ในนี้ มันต้องมาเอาคืนแน่
เมื่อสักครู่เนี่ยมีคนมาตามหาผู้พันครับ คือผมรู้สึกว่ามันผิดปกตินะครับ ผมเห็นเลือดที่มือของเขา ส่วนผู้ชายอีกคนนึงก็พกปืนไว้ข้างหลัง
นี่มัน
ใช่ นางพยาบาลคนนี้เห็นหน้าคนร้ายที่ไปถามหาคุณตอนที่ คุณอยู่ที่โรงพยาบาล
คดีพยาบาลที่ตายนี่เกี่ยวข้องกับองค์กรไทเกอร์ด้วยใช่ไหมครับ
ใช่
จ่าโทมิ่งเมืองนามดีขออยากเข้าห้องผู้พันครับผม
มีอะไรจ้ะ
อ๋อไม่มีอะไรครับผู้พันคือเห็นว่าผู้พันเพิ่งกลับมาเหนื่อยๆก็เลยจะถามว่าจะรับกาแฟไหมครับ
แล้วที่จ่าถือมานั่นอะไร
อ๋อกาแฟครับ
แล้วจะถามทำไม
ก็เผื่อผู้พันไม่กินก็จะได้เหลือถึงผมนะครับผู้พัน <laughs> ลาบปากครับ
ตลกนะจ่า
ขอโทษครับ
วางไว้ไหม
ครับผม
เฮ้ยจ่า เดี๋ยวจ่าช่วยแฟ้มที่ผมเซ็นเสร็จแล้วเนี่ยไปให้บดินทร์ด้วยนะ
ครับผม อุ๊ย ขอโทษครับผู้พัน ผู้พันครับ แตกเลยครับ โอ้โหตายแล้ว
ไม่เป็นไรหรอก ช่างมัน ยังไงผมก็เปิดอ่านอะไรไม่ได้อยู่แล้ว
แต่ว่ามันยังดีเลยนะครับเดี๋ยวผมไปซ่อมให้แล้วกันนะครับผู้พัน
อย่าเพิ่งจับ
อะไรครับผู้พัน
ไมโครชิป
อ้าวแล้วไมโครชิปไปอยู่ในแฟลชไดรฟ์ได้ยังไงครับ หรือว่ามีคนไปซ่อนไว้
นั่นน่ะสิ มีหน้าล่ะ ผมถึงเปิดอ่านอะไรไม่ได้ เพราะมันแยกกันอยู่นี่เอง <laughs> เก่งมากจ้ะ
อ๋อธรรมดาครับผม เพราะว่าผมเนี่ยสายตาเฉียบคมอยู่แล้วผมมองแล้วมันทำแม่งทำแม่งอยู่ไอ้ไมโครชิปอันเนี้ยไอ้แฟลชไดรฟ์เนี้ย ผมเนี่ยได้ฉายาว่าเหยี่ยวเวหาทะเลทรายครับประมาณ50ตาราง
เอาแฟ้มไปไหม
ครับผม
โม้อยู่นั่นแหละ
ยังไม่จบเลยนะครับเนี่ย <laughs> ขอโทษครับ
เจอไมโครชิปในแฟลชได้งั้นเหรอ
ใช่ครับผู้การ ผมได้ส่งไมโครชิปตัวนี้ไปให้ทางเจ้าหน้าที่ฝ่ายข่าวกรองตรวจสอบอยู่แล้ว ไม่สามารถถอดรหัสข้อมูลใดๆได้เลยครับ
ทำไมถอดไม่ได้ล่ะ
ทางเจ้าหน้าที่แจ้งว่าไอชิปตัวนี้เนี่ย มันเข้ารหัสเฉพาะ ในการอ่านข้อมูลเอาไว้ครับ
แสดงว่าเราต้องมีเครื่องมือการอ่าน
ผมคิดว่าน่าจะเป็นเช่นนั้นครับ
นาวิน พยายามไปหาเครื่องมืออ่านชิปให้ได้ ผมต้องการรู้ข้อมูลในนั้น
รับทราบครับ
พี่วินได้ข้อมูลสำคัญของพวกมันแล้วใช่ไหมครับ
มันซ่อนไมโครชิปไว้ในแฟลชไดรฟ์นี่เอง
แต่ยังเปิดไม่ได้
มันตั้งรหัสเฉพาะเอาไว้
ไม่ยากเลยครับพี่ งั้นเราก็ลุยไปที่องค์กรของพวกมันไม่ต้องรอแล้วครับข้อมูลอ่ะ
<laughs> ลุยอะลุยแน่ แต่ตอนเนี้ย พวกมันคงจะเตรียมตัวระวังอย่างดี เพราะฉะนั้นพวกเรา ต้องเตรียมตัวให้ดี ฝึกให้หนักขึ้น เข้าใจไหม
เข้าใจครับ จริงไหมพวกเรา
ไม่มีทางเปิดชิปดูได้เลยเหรอ
ก็อย่างที่เจ้าหน้าที่เขาบอก มันต้องอ่านกับเครื่องที่มีรหัสของมันเท่านั้น
และแกคิดว่าคนที่โกดังที่นี่ ใช่พวกมันหรือเปล่า
ก็อาจจะใช่ว่ะ แต่ฉันคิดว่าไอ้เครื่องรหัสนี่ไม่น่าจะอยู่ที่นั่น เพราะที่นั่นคนงานเยอะเกินไป มันน่าจะอยู่กับ ไอ้พวกตัวใหญ่ๆในที่ลับๆมากกว่า
ไอ้มงคลมันเคยหนีไปแถวหาดใกล้รีสอร์ทหนึ่ง แต่ว่า แปลกว่ะ ไอ้รีสอร์ทนั้นมันขึ้นป้ายเต็มตลอดเวลา พอคนจะเข้าไปพักก็ถูกปฏิเสธตลอด แล้วก็ไม่มีใครเดินไปเดินมา มันลึกลับชอบกล หรือว่า มันจะเป็นบ้านตัวใหญ่อย่างที่นายว่าวะ
ก็ไม่แน่ว่ะ แต่เดี๋ยวก็รู้
หมายความว่าไง อย่าบอกนะ ว่าแกจะ
ใช่ ฉันจะเข้าไปดูที่นั่นเองแต่แกไม่ต้องห่วงนะ แกปฏิบัติภารกิจของแกให้สำเร็จให้ได้ ส่วนทางเนี้ยฉันจัดการเอง
มันเปรี้ยวได้ใจดีจริงๆเว้ย
น้อง จะดองได้ยัง
ครับครับได้แล้วครับ
เออ มา
พวกมึงจะเมาอีกนานไหม ไม่ทำเหรองาน
ทำครับ
ทำครับพี่
ตามมาพาไปดูบ้าน
ครับ
บ้านหลังนี้นายอยากได้ ไปสืบมาว่าเป็นของใคร ส่วนหลังนี้ก็ด้วย ไปสืบมา
ได้ครับ
ไอ้โตไหนมึงบอกมึงปวดเยี่ยววะ กลายเป็นอ้วกซะละ
พวกมึงเป็นใคร มาทำอะไรแถวนี้
แถวนี้มันแถวไหนวะพี่
กูถามว่าพวกมึงมาทำอะไรแถวนี้
ก็มาเยี่ยวไง แต่
ไหวว่ามึงอ่ะ
ถ้าพวกมึงไม่อยากตายนะ มึงไปให้พ้นเลย
ดุจัง ไปก็ได้ ไป
ไป แค่นี้ต้องไล่กันด้วย ไป
ท่านรองครับ เราเดินรอบหมู่บ้านแล้วเนี่ยเราไม่เห็นมีโกดังใหญ่เลยครับ
ใครว่าไม่มี มีสิ ลองคิดดูดีๆทำไมหมู่บ้านนี้มีแต่ผู้ชาย ไม่มีเด็ก ไม่มีผู้หญิง ไม่มีคนแก่ มันผิดวิสัยหมู่บ้านของคนปกติไหมล่ะ
แสดงว่าหมู่บ้านก็คือโกดัง
ส่วนชาวบ้าน ก็คือคนเฝ้าโกดังของพวกมัน
ถูกต้อง ทีนี้ เราก็ต้องหาให้เจอว่าพวกมันเก็บยาไว้ที่บ้านหลังไหน
ผู้พันนาวินเขาไปหาพี่ช่อเหรอคะ
เขาก็แค่มาขอบคุณที่พี่ช่วยชีวิตเขาเอาไว้ก็แค่นั้นน่ะ
แค่นั้นเหรอคะ
ถ้าของล็อตนี้เสียหายอีก เรื่องใหญ่
ผมมีแผนสำรองไว้แล้วนะเสีย
นี่คือแผนผังของรีสอร์ทคร่าวๆครับ เราจะแฝงตัวไปเป็นบริกรกับคนทำความสะอาดครับ
เฮ้ยเดี๋ยว
หยุดลงมาจากรถ หยุดเฮ้ย
จะอีกนานเท่าไรใจฉันและเธอ
จะเจอทางออกความรัก
อยากจะดึงเธอมากอดไว้ให้แน่นที่สุด ในหัวใจ ยิ่งรักก็ยิ่งเจ็บที่ไม่อาจคว้าเธอเอาไว้ ฉันควรจะทำอย่างไร ขอเพียงสักทางให้เราได้รักกัน